제7경기 대한민국 대 태국의 결승 경기가 이어지겠습니다. 끝까지 많은 관람 부탁드립니다.
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับเกมนี้
ก็เกมนี้เพราะว่าเรากดดันว่า จะชิงกับเจ้าภาพด้วยดังนั้นเพราะว่าของเราจริงๆแล้วเล่นช่วง ที่เซตแรกนะครับถูกกดดันนิดหน่อยเพราะว่าแต้มสูสีสูสีของเราก็มีพลาดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ควบคุมได้ตอนท้ายๆนะครับดังนั้นก็ถือว่าออกมาดีนะครับนักกีฬาก็สู้เต็มที่นะครับ
อืม อืม อือฮึ อือฮึ ค่ะ เอาน้องหมู <laughs> ยืนสักไกลเลยพี่ก็ไม่ถึง <laughs> เป็นยังไงบ้างคะกับเกมวันนี้แล้วก็สามารถได้เหรียญทองมา
ก็
มัน
ตอนแรกมีตื่นเต้นนิดๆค่ะแต่ตอนหลังก็เริ่มปรับได้ค่ะแต่ว่าก็ยังมีฟอร์มที่แบบยังไม่ค่อยเข้านิดนิดนิดค่ะเพราะว่ารีบไปอยากจะให้แบบตายตายตายเลยอะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ผู้จัดการทีมพอใจกับผลงานของลูก
ครับพอใจครับเพราะว่าแต่ว่ามีตื่นเต้นตอน พอดีมีตื่นเต้นในช่วงที่นักกีฬาเราบาดเจ็บฮะเพราะว่านักกีฬาเราบาดเจ็บถ้าเป็นเวียดนามหรือพม่าเขาไม่ค่อยมีตัวเปลี่ยนไหนของเราเตรียมพร้อมเสมออยู่แล้ว
อือฮึ
ทุกตัวเก่งเท่ากันหมด
ค่ะแล้ว
ไม่ตกใจฮะคนดูตกใจกันนะ
ครับก็ คือภาพรวมของทีมหญิงปีนี้ก็ผมถือว่าก็ภูมิใจนะฮะเพราะก่อนที่ออกมาจากประเทศไทยนี่เราก็มีแรงกดดัน มากเลยกับว่าตะกร้อไทยต้องได้ทั้งชายทั้งหญิงครบ4เหรียญแต่พอถึงวันนี้ได้ก็ถือว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจในนักกีฬา
อยู่แล้ว
อือฮึ
ทุกตัวเก่งเท่ากันหมด
ค่ะแล้ว
ไม่ตกใจฮะคนดูตกใจกันนะ
ครับก็ คือภาพรวมของทีมหญิงปีนี้ก็ผมถือว่าก็ภูมิใจนะฮะเพราะก่อนที่ออกมาจากประเทศไทยนี่เราก็มีแรงกดดัน มากเลยกับว่าตะกร้อไทยต้องได้ทั้งชายทั้งหญิงครบ4เหรียญแต่พอถึงวันนี้ได้ก็ถือว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจในนักกีฬาของเราทุกคนครับดีใจที่สามารถทำสำเร็จขอบคุณครับ
ค่ะ
แต่พูดถึงความสำเร็จหน่อยครับทำไมถึงสำเร็จได้ครับทั้งหญิงทั้งเดี่ยวและชุด
จริงๆแล้วเราประสบผลสำเร็จเพราะท่านนายกนะครับท่านพลตรีจารึก ที่พยายามเคี่ยวเข็น ให้นักกีฬานะครับให้มีวันนี้แล้วก็พยายามเอาตะกร้อไทยนะครับเป็นตะกร้อโลก ว่าเราจะพยายามให้ตะกร้อนะครับไปสู่โอลิมปิกแล้วก็พยายามตะกร้อให้ต้องชนะตลอดเพราะท่าน ไว้พูดไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยนะครับทุกวันนี้เราอยู่ได้ก็เพราะทั้งท่านนายกแล้วก็ทั้ง ผู้จัดการทีมนะครับและทั้งนักกีฬาและก็อีกอย่างหนึ่งผู้สนับสนุนของพวกเรานะครับว่าให้ความร่วมแรงร่วมใจตลอดเวลานะครับ
ค่ะหลังจากนี้ไปตะกร้อถือว่าจะเคี่ยวขึ้นไหมคะเพราะว่าทุกปีทุกปีคู่แข่งก็เริ่มที่จะฝีมือใกล้เคียงขึ้นทุกปี
ครับจริงๆถ้าเกิดท่านพลตรีจารึกอยู่นะครับเราก็ต้องสู้เรานักกีฬาทุกคนสู้ถวายหัวอยู่แล้วครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ